สวัสดีค่ะ แคทจิรัฐติกาล ไทยสม บาริสต้า Popular Vote จากเวที Thailand Indy Barista Championship 2016 ค่ะ วันนี้แคทมาพร้อมกับเมนู Signature Drink ที่แคทใช้ในการแข่งขันที่มีชื่อว่า Caramelon Cotton Candy สำหรับเมนูนี้จะเป็นเมนูกาแฟที่มีความหอมหวานเหมือนกับการทานขนมอยู่ตลอดเวลา แค่ฟังดูก็ดูน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปพบกันเลยค่ะว่าเมนูนี้จะมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไง สำหรับเมล็ดกาแฟที่แคทใช้ในวันนี้จะเป็นกาแฟอาราบิก้า 100% blend ของทางอโรมาค่ะ ผงกาแฟที่แคทใช้ในปริมาณ 8 กรัมค่ะ เมื่อเราได้ผงกาแฟเราจะนำมา tamp เพื่อให้ผิวหน้ากาแฟเรียบเสมอกันค่ะ สำหรับน้ำกาแฟที่แคทจะใช้นะคะ แคทจะใช้ในปริมาณ 30 ml หรือว่า 1 ออนซ์ต่อเครื่องดื่ม 1 แก้วนะคะ แคทจะใช้น้ำร้อนนะคะในปริมาณ 2 ออนซ์ จากนั้นจะใช้ผงเมลอนของทางอโรมานะคะ ปริมาณ 4 ช้อนชาค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดละลายแล้ว แคทจะใช้เป็นตัวคาราเมลไซรัปของทางอีเดนนะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ เราก็จะใช้แก้วที่จะใช้เสิร์ฟนะคะ เทส่วนผสมลงไป จากนั้นตามด้วยนมสดค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยสายไหมที่เป็นตัว top ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำช็อตกาแฟที่เราเตรียมไว้ใส่ในภาชนะปากแหลมค่ะ จากนั้นค่อยๆเทช็อตกาแฟลงไปในแก้วนะคะ เทอย่างช้าๆนะคะ กาแฟจะแยกชั้นทำให้เครื่องดื่มของเราเป็น layer สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูที่มีชื่อว่า Caramelon Cotton Candy แก้วนี้ที่แคทใช้ขนมสายไหมมาแทนน้ำตาลที่จะให้ความหวานเข้ากันได้ดีลงตัวกับผงเมลอนและตัวคาราเมล ปิดท้ายด้วยช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่จากเมล็ดกาแฟอาราบิก้าซึ่งจะทำให้เครื่องดื่มแก้วนี้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืม Subscribe พวกเราได้ที่ Aroma Studio แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ